ร้อน
เฮ้ย
ไอ้หน้าหี่ปลาแตก
ใครทำร้ายนักบินนะ เอ็ดเค
เอาไม่ยิงแล้ว ที่นั่นมันแดกเหี้ย
ส้มมา
ต้องเยอะ
สองตัวแมนนะเพิ่ง
ต้องเยอะ เยอะ
ลอมลงก็ได้มีสองตัวนี่
ไม่ห้องเล็กไม่มีคนดู
ไอ้ผมอยู่ใกล้
มาละ
มาเลยมา
หน้าต่าง
สองตัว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 
รอกูแสงให้สองลูก
ไปมา รับได้มาเข้าไปรับได้ผมค้ำไว้
อะไรหวังส้มเหี้ยนะ
ไม่กู ค้ำอยู่
อ่า
กลางเข้าไม่ได้
อ๋อ ดันไม่โดน
ดันโดนนี้เป็นแพทนะครับ
มันเจ๊ตัว
เฮ้ย
อิงเล่นตัวไหนมาเนี่ย
แหนมเนี่ย
แปดแปด
น้องแหนม น้องแหนมแม่
น้องเนนน้องเนน
<laughs>
กลางส้ม
ตึกอะเออ
ไม่ใช่เหรอ
ตึกหลังส้มแหละ เฮ้ยแยกว่ะแยกวิ่งว่ะหลังรถ เฮียนั่นลูกตาจัด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ยน้องเนนเอาเรื่องดีน้องเนน
เออ ลั่นอะไรวะเนี่ย เฮียส้มเติมได้คนเดียว
ส้มมาส้มมา ส้มมา
เก่งจัด
หลังส้ม
เออศูนย์หมดหนึ่งมันเจ็บนะ
ไม่วะไม่เห็นแล้วน่าจะแยกห้องเล็ก
หนึ่งมันเจ็บอยู่แยก
เออ
ซาตาย หลังส้มมีภาพนะ หลังรถตัวนึง
กูเห็นห้องเล็กแยกกันนะ
หลังรถหลังส้มอ่ะปาระเบิดดีๆตายแน่นอน ทางแล้วทางระเบิดหลังส้มอ่ะ รถหลังส้มรถหลังส้ม เฮ้ยหลังส้มสองหลังส้มสองหลังส้มสอง
โอ้โหเฮีย กลางส้มกลางส้มอ่ะเอ็มระวังนะ ซ่าคนตัวง ซอกลีลงมาสองตัวเมื่อกี้ ทำไมแหล่ตัวบางๆอย่างไอ้เฮีย
ห้องโนปะไม่โนใช่ปะ
ไม่หนอ
สี่สี่ หลังส้มสอง
ตัวมึงบางๆอันนี้ไอ้เฮีย M4 ยิง เดี๋ยวระวังพวกมันปลา
หลังส้มสองนะ
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
โดนแสงโดนแสงโดนแสงหลังส้มโดนแสงน่ะ
หลังรถ โอ้โห
ออมยิงแรงๆเฮีย
โดน
โดนสไนด์ด้วยเหรอมั้ง
หลังส้มสอง
ส้มส้มส้มสอง
ส้มสองนะ
โอ้โหเลือกดูดด้วยนะ
โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย
ยังไงขวา โอ้โหเกือบแล้ว
โอ้โห
ทีมของคุณพ่ายแพ้
นิดเดียวนิดเดียว
ปืนหรือเจ้าของปืน
เฮ้ยเฮ้ย คนเล่นกาก
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เฮ้ยหลังรถแยกตัว
เอาเลยหนาไปกิน
โอ้โหสัตว์เอ้
เรียบร้อยเรียบร้อย
ย เว้ย
คนไทยลอยได้เหี้ยลอยจัด
ดีนะมึงก็ไม่บอกเลยระเบิดมา
อะไรกูจะเห็นแล้วมันไม่ได้ปาผ่านตรงนี้นี่
เออมึงก็มองบ้างวันหลังอ่ะ
เหรออ้าวหน้าตึกควาย ไม่ด่าหน่อยสัตว์
อือหือ หลังส้ม
เสียง น่าจะ โอ้โหเหี้ยกูรู้ว่า แยกตายใช่ไหม
หน้าต่าง หลังหน้าต่างสองเลย
เอาเลยหนาไปกิน
เอาน้อยหนาไปกิน แยกเดินเหรอวะ
เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
ไปไหน
ตึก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  ตึกตึกตึก
โอ้โหยิงเหี้ยอะไรกันวะน่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
บนตึกหมดเลย แมนเห็นรอยแยกอะระวังหน้าสไลด์ไอ้น้ำอะไรนั่น
เดี๋ยวกูดีแล้วกูดีแล้ว กูเลือดหายเนี่ย อุ้ย
เฮ้ยสร้างแล้วยิงโดนแล้ว ลากซากซากแยกซาก ลากเลยแยกซากลากเลยแบ็คเดวิลอะ
กูมาตึกเลยอ่ะสร้างตัวหนึ่ง
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยให้ไปเอาเหล็ก ง่าย
เอาเลยหนาไปกิน
ๆให้มันดูห้องเรียนให้กูหน่อย
เอาเลยหนาไปกิน
ตายแล้ว สร้างตัวหนึ่ง ไอ้ดาวเงินนะสร้าง
Special
ตาย
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย โอ้ ห่วย
ท่อใต้ท่อ
คำเตือน
เหี้ย
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเอพีอีกไอ้สัตว์
โอ้โหสัตว์
เอาเลย
ส้ม
วิ่งแก้วิ่งแก้เลยวิ่งแก้เลยเพื่อนเพื่อนไล่แล้ว อิงยิงไว้ยิงไว้ แก้เลยแก้เลยแก้เลย
แก้ไปเลยแก้ไปเลยเนียนแก้ไปเลย
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อย ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ไปดีเถอะเพื่อน ไอ้ห้องเหล็กโดนนะ โอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยปล่อย นรก
เอาเลยหนาไปกิน
แยกมี
เอาเลยหนาไปกิน
ห้องเหล็กไม่ออกห้องเหล็กไม่ออก
ปล่อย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 เลยห้องไหนดูเองดูเอง
เอาเลยหนาไปกิน
วิ่งดูมุดไว้
แยก
รู้แล้วนะ
โอ้ค่ะ
สวยวิ่ง
มาโดนดิ
หน้าต่างส้ม
เดี๋ยวตามไปให้ ทางส้มใช่ปะ
เหล็กเปล่าวะ
เออในตึกในตึกในตึกตายสวย
แยกแยก เฮ้ยไอ้เหี้ยระแวงไอ้เหี้ยเห็นโดนแก๊งแม่งถอยดูท่อเลยหลังรถ เต็มเจอ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เออ
สวยเต็ม
ไอ้เหี้ยเสียงอิงโดดใช่ไหมไอ้เหี้ยมันเล็งท่อถอยไปเล็งท่อเลยตอนแรกมันจะวิ่งมา
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
จ้ะ
ไปยืนหน้าท่อ ดีไม่โดนระเบิดไม่เป็นไม้ป่าเจ๊ง
ในบ้าน
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
สวยเต็มสวย
เฮ้ยหลังส้มมา
เอาเลยหนาไปกิน
โอเค
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
แยกซากตัวนะ ไอ้น้ำอะน้ำเงียนอะ
เอาเลยหนาไปกิน
ซากตาย
เอาแล้วใครแฟดอย่างนี้เนี่ย
มันไม่แฝงเหรอวะหนังส้มตัวนึง
โอ้โหแฟดอีกแล้ว
มันไม่เผ็ดตัวไอ้สามมันอ่ะกูปาสองลูกเพื่อนมันยังโดนเลย
เบิดเด้ง โอ้โหชุดนรกอีเวน ไอ้เหี้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ศูนย์เจ็ด
20 เกือบ20นัดจะวิ่งขึ้นตึกเฉยเลย
เฮ้ย
ถ้าเป็นเอาพกยิงนัดเดียวตาย
เดียว
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
โอ้โหเม็ดเดียวล่วงครับเม็ดเดียวล่วง ไม่ต้องเกิด
โอ้ยสัตว์เอ้ยปืนเพชรเยะได้สองได้สอง
เอาน้อยหนาไปกิน
เจอสองตัว
เอาน้อยหนาไปกิน
มุดมุดมุด
เอาน้อยหนาไปกิน
ก็ดูอยู่
กอยทยอเอาน้อยหนาไปกิน รู้แล้วนะ ไปดีเถอะเพื่อน
ว่าหน้าประตูรถอะ
191ช่วยด้วย
เราไปเช็คหน่อยดิ
รู้แล้วนะ รู้แล้วนะ
ใต้ท่อ
อ่างส้ม
เน้นเฮียนะปล่อยกูโดนเนี่ยไอ้สัตว์
ยืนยืนยืน
ส้มลงส้มลง
ไม่เห็น แยกหนีใต้ท่ออะ
ตายตายตาย
คว้างระเบิดไปแล้ว
เสียงใต้ท่ออะ
เอาน้อยหนาไปกิน
โอ้โหห้องเหล็กออกโอ้ ง่าย ไปโดนเว้ยไปดีไล่ดีไล่ดิ โอ้ยเวน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาน้อยหนาไปกิน
โอ้ยเจ๋ง
ไปดีเถอะเพื่อน
สัตว์เอ้ยกลางส้ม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 กลาง
เอาน้อยหนาไปกิน
อุ้ยไอ้เหี้ยทำไมไม่ตายวะน่ะ
ตายตาย
เอาน้อยหนาไปกิน
รวย
ส้มสามส้มสามส้มสาม
เอาน้อยหนาไปกิน
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เอาน้อยหนาไปกิน
หงุดหงิดไอ้เหี้ยนี่มาก
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ไม่มีนะ ACP แอบ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เต็มแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ท่อหนึ่งท่อหนึ่ง
เอาเลยหนาไปกิน
ไม่คือแบบว่าไม่น่าโดนแฟดแต่กูหลบแล้วนะ กูว่ากูหลบข้างในแล้วมันโดนแฟดได้ไงวะ ไอ้เหี้ยงงมันปาหน้าประตูแท้ๆแล้วหักหลบแฟดได้นะตอนแรกอะงงมาก
เอาเลยหนาไปกิน
โอ้ยเหี้ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไอ้สัตว์ลงไปทำเหี้ยอะไรมึง
เอาเลยหนาไปกิน ศัตรูมุ่งที่
เดี๋ยว
ส้ม
เฮ้ยเอา อะไร อยู่บนเยอะแยะแม่ง
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เฮ้ยล็อกท่อคนดิ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ท่อหมา ท่อ มา
มัน
แมนทราบท่อ
เอาเลยหนาไปกิน
ตายนี่
เอาเลยหนาไปกิน
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้น้ำอัพถึงนะ ทักตายสวย เออเบี้ยสวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
มึงเปิดใกล้ท่อดิ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาเลยหนาไปกิน
โอ้ป่ะ
สามมันนะโปกูรับประกันเลย
เอาเลยหนาไปกิน
แปลกนะ
กูรับประกันเลย
ตามมานะ
เออเพราะว่าหลังส้มเนี่ยกูโดน3 เม็ดหายเรียบร้อย แล้วก็ขึ้นเบียงไปเมื่อกี้เนี่ย ยิงอะ เม็ดแรกอะบักเม็ดที่สองหายไปเลย
กลางเหล็กสองกลางเหล็กสองซากตาย
เม็ดแรกเหลือ98เม็ดที่สองอะ เม็ดที่สองยิงก็ต้องบัก ไอ้เหี้ยนี่ยิงก็หาย
หน้ามุด
กูว่าแปลกๆอ่ะสามมันกูปาใส่สองลูกมันไม่โดนอ่ะเพื่อนมันโดนอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาน้อยหนาไปกิน
มันแบบหน้าเลยวะ
เอาน้อยหนาไปกิน
เป็ดไม่มุดนะ
เอาน้อยหนาไปกิน
เนี่ยดูดิไอ้สัตว์แป๊บเดียวโดนแล้ว
อืม
หมกไอ้เหี้ย
ใช่ใช่หมก
เอาน้อยหนาไปกิน
ไม่แมนดูตั้งแต่รอบก่อนแล้วปลาแสงสองลูกอ่ะเพื่อนมันโดนแสงมันยิงเฉย เฮ้ยไม่ได้หาทาง
โอ้ โอ้ เนี่ยช็อตเนี้ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ห่วย หักมันยิงไอ้สัส
เอาน้อยหนาไปกิน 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 เอาน้อยหนาไปกิน
โอ้แตกเหี้ย
มีใครมาซ่อมวะ
อือหือตัวแฟด ท่อมีตัวหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
ไป เฮ้ย
ไอ้เหี้ยชุดทุกควย สามใบสามใบ
โอ้
เออ
โปไอ้เหี้ย
มีทับซ่อมนะ
ยิงไม่ตายไอ้สัส พ่อมึงด้วย
ยิงไม่ตายใช่ปะ
โอ้โหไอ้เหี้ย FN
ซ่อมซ่อมซ่อม
FN โดนประมาณ4 เม็ดที่เหลือเดส2
เพื่อนยิงนะเยอะเกิดมาเกิดมาเกิดมา
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ดักยิงเลยมันโดดปาด
มาใกล้แล้วอีก เข้าเลย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เหี้ย
เอาน้อยหนาไปกิน
ปวดมึงไงเหี้ย
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาน้อยหนาไปกิน
สังคมหนึ่ง หลากหลาย
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
โอ้โอ้ สภาพ ไปวาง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 
ยิงไม่ได้
โอ้โห โอ้โหนัดเดียว40
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห สัตว์ ยิงรอเลยเหี้ย
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจล้มเหลว
มันไม่ตายมันยิงไงมันก็ไม่ตาย
กินไม่ตาย
เมื่อกี้ยิงโคตรเยอะเลยนะลงเลยเข้าหัวเลยนะ
ก็ไปวาง โอ้ผมยิงเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยจอ
เอาน้อยหนาไปกิน
แค่วนไม่ออก โอ้โห
เอาน้อยหนาไปกิน
วาง
เอาน้อยหนาไปกิน
วาง
เอาน้อยหนาไปกิน
เก็บระเบิดแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลา
เว้ยโอ้โห
วางต้มมาแล้ว
ไม่ตายอ่ะ ยิงไม่ตายแล้วอ่ะ โอ้โหมันยิงไม่ตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยแมน
ไอ้เฮียยิงมันไม่ตายแล้วจะทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวมันก็แก้เองไง โอ้ มันแก้มัน
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้วภารกิจล้มเหลว
ก็แก้เองได้
ยืนร้องได้ไอ้เหี้ย
มันส้มไวๆไม่ได้มันไม่ตายไอ้เฮียกูโมโหแล้วเนี่ย มันโปไอ้เวน
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
เอาเถอะ
โอ้โห
มึงก็เตรียมตัวเตรียมแพ็คอะไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้วิ่งไวด้วย โอ้โห
เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย มัน
ถึงไว้
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
เอ้า
ยิงไม่ตายบี
มึงไม่บอกกูวะกูมีระเบิดไอ้เหี้ย
ภารกิจล้มเหลว
เอาเลยหนาไปกิน โทษทีผมป๊อด เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
หลังส้มมา
ผมเกิด
โอ้โหสภาพ โอ้โหนัดเดียวเหลือ10
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ว่าไอ้เหี้ยเอาวะ
เอาเลยหนาไปกิน
โอ้เกิดใหม่โอ้โห เกินยอมมันเถอะ
ยิงไม่ตาย
วางนี่วางวางนี่วางวางวาง
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
วิ่งไม่ทันโอ้โหยังไม่ทันโผล่ยิงทะลุได้อีก โอ้โห อย่าแก้ไอ้
replay มันเห็นเหรอวะ
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
replay มันเห็นทีมพวกนี้ไหม
ภารกิจล้มเหลว
เห็น
ทิ้งไปไล่ดูอะส่งไอ้เหี้ยนี่ด้วยสามอะ เป็นแพทใช่ไหมแต่